สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเนยเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ <laughs> ทีแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่ลงคลิปแล้วนะคะ ก็เลยแบบเอามาโชว์นิดนึงเนาะไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกหมูนะคะ แล้วก็ แหนมปลากายปิ้งนะคะคุณแม่ก็ปิ้งมาแบบแห้งเลยนะคะ ไส้กรอกนี่ มันไม่แห้งพอสำหรับหนูนะคะ มันจะออกแบบมันก็แห้งอยู่แต่แบบมันแห้งไม่มากหนูชอบเกรียมๆนะคะ หนูก็เลยไปทอดต่อ เอาไปทอดใหม่ กินกันเลยผักก็มีเยอะแยะมากมาย ดูเอา <laughs> ใบชะพลูนะคะกำละ10 บาทกำใหญ่มาก หอมหัวใหญ่เก่าๆ1หัว พริกลูกโดด พริกเขียวจินดาพริกกะเหรี่ยง อร่อยนะ กินไปแล้วนะ2ไม้ ไม้ละ20 บาท3ลูก แบบนี้เลย หนูกินไปแล้ว2ไม้ระหว่างที่หนูอุ่น <laughs> แซ่บมากค่ะ เห็นไหม พริกเขียวจินดานะ หนูอยากกินปกติหนูไม่ค่อยกินหัวหอมนะไม่ค่อยกินต้นหอมเห็นไหม ไม่ค่อยถูกกันนะลิ้นหนูมันจะแบบมันจะเปลี่ยนรสอะเนาะ ไม่ค่อยชอบกินแต่คลิปนี้อยากกินเพราะอะไร เอามาไล่หวัดนิดหนึ่งนะหนูเป็นภูมิแพ้เนาะ อยากกินให้มันโล่ง จมูกมันไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะ กัดขั้วออกก่อน จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนแล้วนานมากเนี่ยหลายเดือนมากแช่ตู้เย็นนะ แปลกนะไม่เน่า ฉุนหัวหอมนะคะ กะหล่ำปี ที่คุณแม่ก็แถมมาให้ เวลาหนูกินไส้กรอกเนี่ยหนูจะกินผักได้เยอะมากนะหรือว่าพวกเมี่ยงปลาเนาะ แต่กับส้มตำเนี่ยกินได้น้อยนะคะกินผักได้น้อย ไม่รู้เป็นอะไร ลูกชิ้นพวกลูกชิ้นอีกอย่างหนึ่งกินผักได้เยอะ กินได้หลายชนิด อันเนี้ย เหมาะกับกินกับข้าวนะคะ แหนมปลากาย กินสดก็แซ่บ ปิ้งทอดก็แซ่บ ทำสุกก็แซ่บนะคะ ฉุน3 ลูก20 บาท เขาเสียบเป็นไม้มานะคะเดี๋ยวเอาไม้ออกเนาะแล้วหนูก็ไปทอดเพิ่มอุ่น ให้มันเกรียม หนูชอบเป็นคนที่แบบคือหนูเคยบอกหลายคลิปแล้วเนาะ หนูชอบอะไรที่มันแห้งๆเกรียมๆกรอบๆนะคะ จะมีแค่บางอย่างที่หนูชอบกินแบบ แบบธรรมชาติ เผ็ดค่ะ กินพริกเยอะ ดีนะไม่เอากระเทียมออกมาด้วย โอ้ยเผ็ด มันไม่เข้ากันนั่นเนี่ยกินกับน้ำเปล่าเนี่ย <laughs> มันต้องน้ำอัดลมเนาะ พวกนั้นเนาะ ชะพลูนี่ งามมากค่ะ คุณแม่เขาไม่เอากิ่งให้หนู เขามีขิงด้วยนะ เขาก็ถามหนูอยู่ แต่หนูไม่ได้ดู หนูมัวแต่ ยุ่งกับการแบบหาเงินจ่ายเขานะคะ จะจ่ายอย่างเดียว <laughs> เขาถามหนู หนูก็นึกว่าเขาหยิบให้หนูแล้ว ก็ไม่ได้หยิบให้นะ ขิงสด กินกับไส้กรอกเนาะ ดีนะที่มีผัก ในตู้เย็น พริก หนูชอบกินกับข้าวนะคะ เข้ากันมาก มันอร่อยมากนะคะ อร่อยมากจริงๆ แต่มันยังแบบ เปรี้ยวไม่เพียงพอสำหรับหนูนะ มันเปรี้ยวนะ แต่แบบเป็นรสชาติแบบคนอีสานชอบกินนะคะ แบบนี้นะ จริงๆ นัวๆ เปรี้ยวน้อยๆ แต่หนูชอบแบบเปรี้ยวปี๊ดเลยนะคะ เปรี้ยวนำ <laughs> พวกต้มพวกแกงเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นอะไรที่ใส่แบบ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ จะชอบกินเปรี้ยวนำ ติดนะคะ ติด อดีตสามีหนูเขาเป็น คนภาคกลางนะคะ กินอาหาร เป็นน้ำพริกเป็นอะไรพวกเนี้ย เปรี้ยวมาที่หนึ่ง ยิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ไม่ต้องพูดถึง มะนาวอย่างเดียว ใส่แค่เกลือกับมะนาว เปรี้ยวแบบ <laughs> เปรี้ยวแบบจี๊ดแบบปี๊ดเลยนะคะ <laughs> จิ้มเข้าปากนี่คือแบบหยีตาเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งครอบครัวเขาหนูก็เลยติด แตกต่างกันตรงที่ว่าแค่เขา นับถือศาสนาคริสต์นะคะคาทอลิก หนูเป็นคนพุทธนะ แต่ก็แต่งงานแบบทางศาสนาเขาแล้วก็ศาสนาหนูด้วยนะคะสองศาสนา แต่งงานกันนะคะ ของเขาก็แต่งในโบสถ์เนาะ ของเราก็แต่งที่บ้าน มันเปรี้ยวไม่พอหนูต้องไปราดมะนาว แต่อันเนี้ยคือแบบแซ่บเลยนะคะเปรี้ยวนำเนี่ยถูกใจหนูแต่มันหนูชอบที่จะกินกับข้าวมากกว่านะคะ นั่นแหละ แซ่บมาก แต่กินหนูกินกับเยอะไม่ได้นะท้องขึ้นท้องอืด กินได้แค่นี้แหละ ถ้ามีข้าว หนูจะกินได้เยอะกว่านี้ เพราะ มันแล้วแต่บุคคลด้วยนะคะเห็น คนอื่นเขาก็กินได้เยอะเยอะๆเนาะกินกับแต่หนูกินได้ไม่เยอะนะ กินแล้วมันแบบ ลำไส้มันปั่นป่วนนั่นนี่มันท้องขึ้นท้องเฟ้อมันทรมานนะคะมันไม่ได้ท้องเสียนะ ไม่ได้ท้องเสียนะคือแบบมันท้องขึ้นท้องเฟ้อนอนก็ไม่หลับนั่นนี่นะไม่สบายในตัวเป็นหลายชั่วโมงนะกว่าจะหายเนาะ บางทีเป็นวัน โอเค ลากันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้หนูก็ได้ไส้กรอกกับ แหนมปลากายแหนมปลากายปิ้งนะคะแห้งๆแซ่บๆผักก็เยอะแยะมากมายนะคะ ใครมีอะไรก็จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะทุกคนมาเด้อมาเด้อ มาจ้าโอเคลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆวันทุกๆคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกๆคนทุกท่านด้วยนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเนาะ มีที่อยู่ที่พักอาศัยร่ำรวยเงินทองนะคะ กินอิ่มนอนหลับสบาย ร่างกายแข็งแรง โอเค ลากันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ วุบวุบ